เมื่อ CEO คนนี้ประกาศจะยกทรัพย์สินบริษัทให้ทั้งหมดเลย โดยมีข้อแม้เพียงเดียวก็คือ ถ้าใครทำสิ่งนี้ได้ นี่คือ CEO ของบริษัทโคลัมเบียแบรนด์เสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งชื่อดังจากอเมริกา เขาได้ออกมาประกาศว่าเขาจะยกทรัพย์สินของบริษัทให้ทั้งหมดเลยสำหรับผู้ที่พิสูจน์ได้ว่าโลกมันแบน
You guys claim there's an end to the earth? Well, just go snap a picture. Send it to us, and you get the assets of the company. All of it.
ซึ่งไอ้ทรัพย์สินที่เขาว่ามานี้นะครับมันเป็นทุกอย่างของบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าสำนักงานเครื่องปริ้นสตูดิโอแถมยังมีน้องบีเวอร์ตัวเล็กๆอันนี้ด้วย แน่นอนว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันแทบจะ win อยู่ฝ่ายเดียวเลย เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่โลกมันจะแบนใช่ไหมทำให้แบรนด์เนี่ยไม่ต้องเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังสามารถกระตุ้นให้ผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยออกไปผจญภัยกับโลกใบนี้จนสุดขอบโลก โดยใช้ชุดและอุปกรณ์ของโคลัมเบียนั่นเอง และคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ยดูจะชอบใจกับการ PR ครั้งนี้มากๆนะครับด้วยความที่ CEO เนี่ยมาเล่นแคมเปญนี้ด้วยตัวเอง นอกจากจะได้พื้นที่สื่อไปยังมหาศาลแล้วเนี่ยยังอาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆไปด้วย